เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จแทนพระองค์พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามและหอพระนาคในพระบรมมหาราชวังโอกาสนี้เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถรองผู้อำนวยการกองพระราชภารกิจในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ กราบทูลทรงพระราชอุทิศเครื่องราชสักการะให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปสำหรับถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานสำคัญต่างๆแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงพระสุรายฉีบพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลา จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปทรงพระสุรายทรงปูชนียวัตถุตามเจดียสถานในพระอารามได้แก่พระพุทธรูปณหอพระคันธราราชพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรีณหอพระราชกรมานุสรณ์พระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงรัตนโกสินทร์ณหอพระราชพงศานุสรณ์แล้วทรงพระดำเนินอย่างพระศรีรัตนเจดีย์ทรงพระสุรายทรงองค์พระพุทธเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วเสด็จขึ้นพระมณฑปทรงพระสุรายทรงพระไตรปิฎกและทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปเทพบิดรและพระพุทธรูปบริวารณจรนำปราสาทพระเทพบิดร ต่อจากนั้นทรงพระสุรายทรงต้นนิโครธและทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปณพระวิหารยอดและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบและพระพุทธบาทจำลองแล้วทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งณหอพระมณเฑียรธรรมก่อนจะทรงพระดำเนินไปยังหอพระนาคทรงพระสุรายทรงพระบรมอัฐิพระอัฐิและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์ห้ารูปสดับปกรณ์พระอัฐิพระบวรราชเจ้าสี่พระองค์และพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์สี่สิบคู่พระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนตามจันทรคติต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนวิธีนับเป็นทางสุริยคติโดยใช้วันที่หนึ่งเมษายนเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้รวมพระราชพิธีซึ่งจัดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันไว้ในคราวเดียวเมื่อถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่หนึ่งมกราคม เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงฟื้นฟูพระราชพิธีสงกรานต์ขึ้นใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายนซึ่งมีการบำเพ็ญพระราชกุศลและการพระราชพิธีต่างๆตามราชประเพณีเดิมพร้อมจัดให้มีเครื่องราชสักการะเพื่อพระราชทานแก่กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาตามปูชนียสถานสำคัญต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบำเพ็ญพระราชกุศลในวันที่ สิบห้า เมษายนเพียงวันเดียวอันหนึ่งวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้ประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา